สวัสดีครับ <coughs> มื้อนี้ก็พบกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับ ครับ พ้อกันมื้อนี้ก็ มาแชร์ประสบการณ์ มาชวนพี่น้องฝึก ลาย ลำเพลินของอาจารย์ บุญมาครับ ของปรมาจารย์นะครับ มันเป็น ลำเพลิน อีกจังหวะหนึ่งลายหนึ่ง ซึ่งเป็นทางของอาจารย์โดยเฉพาะนะครับ ครับ <coughs> มาฟังลองเบิ่งนะครับ มาเอาลองเบิ่งเอาเข่งสายเลยครับ มีลามีครับสายล่างมี สายกลาง ล่า สายทึ่งสายสามนี่มีเป็นมีลามีเป็นเหล่าขวดหนึ่งเหล่าขวดหนึ่งวันดอกครับ <coughs> ครับ ผมสินำลองไปก่อนจักรอบนะครับท่อนแรกนี่ครับ ครับ มันสิเป็น แถวที่หนึ่งนะครับ อันนี้ล่า ลาลา <coughs> ลาลาลาสองเทียครับ แล้วลาอีก ครับลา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 ทีลาซอนฟา มันสิ ขันกลางขันผู้เพิ่นเป็นแล้วเพิ่นสิกลางนิ้วได้เลยวันดอกครับมันสิฝึกนิ้วไปนำ ครับ ครับ เอาลองเบิ่งนะครับลองเบิ่ง <coughs> บ่ยากครับแถวที่หนึ่ง ลาลาลาทีลาซอนฟา ดีดลงอย่างเดียวก่อนครับ ได้ปะครับ เอาไหมครับแถวแรกลาลาลาทีลาซอนฟา ครับ ต่อไปแถวที่สองครับ นี่สีวนแต่อยู่นี่ครับนี่ครับ ไอช่องที่สองกับช่องที่สี่ครับ1 2 3 4 2กับ4ครับ ครับแถวแรกเนาะครับต่อไปแถวที่สอง มีเล <coughs> มีใส่สายเป่าสายหนึ่งนะครับมีเล มีฟา ลาฟา มีเล เล มีเลมีฟาลาฟามีเลเล ครับ เฮาบ่ต้องไปคิดหยังหลายครับ คิดแต่ว่าเฮาได้ ออกกำลังกายนิ้วได้ฝึกนิ้วเนาะครับเนาะ เอาไหมครับแถวที่สอง มีเลมีฟา ลาฟามีเลเล ครับหาลังคนเอานิ้วก้อยก็ได้ครับ ครับหัดนะไปนำครับเอานิ้วก้อยนำก็ได้ ครับ ให้มันได้ใส่ส่วนนิ้วนำนะครับ บาดที่นี่ เฮาเอา1กับ2บวกกันครับ ครับ ครับเอาลงทางเดียวครับ ครับ1กับ2แล้วเนาะครับ <coughs> บาดที่นี่เฮามาเอาแถวที่3ครับ บาดที่นี่เฮาเอานิ้วชี้นะครับบาดที่นี่มังหันเฮาเอานิ้ว ขึ้นตัวนี้ แถวที่3นี่เฮามาลงนิ้วชี้ครับ ครับ ลาลาลาที่เล เลทีครับลาลา ลาลาลาเลที เลมันลงข้อกลางแล้วครับอันนี้ เลเสียงแหลมครับ ลาลา ลาอีกทีหนึ่งลาเล ที ครับ เอาลงอย่างเดียวก่อนครับ ลาลาลาเลทีลาฟา ข้ามซ่อนขึ้นมาเลยครับ ครับบ่ยากครับบ่ยากครับเป็นคือจะว่าเฮาได้ฝึกนิ้วครับ <coughs> อ้าวแถว3ครับ เฮาว่าไปก่อนครับ <coughs> ลาลาลาเลทีลาฟา ลาลาลาเลทีลาฟาแถว3ครับ เอาหัวไอ้นิ้วชี้นะครับ ผู้ใดที่ถนัดตัวนี้ก็เลย แต่ว่าให้แนะนำเอานิ้วก้อยนะครับเพราะว่า ในอนาคตเฮาได้ใช้ครับ เบิ่งมือผมนะครับ ลาเล เร็วขึ้นจังหน่อย เอาจังหาเถอะครับตัวเหนียว ถึงไปครับ เกินไปมันเกินบ่ครับอันเกินเอาออกครับ <laughs> เอานี่ก็เอาออกครับ ลาลาลาเลทีลาฟาครับ <coughs> บาทที่นี่เขาเอา1 2 3บวกกันครับ อย่าลืมนะครับ <coughs> แถวแรกเขาเอา นิ้วกลาง ลาลาลาทีลาเลซอนฟา แถวสอง แถวสาม ใส่หัวไปนิ้วสี่ครับ ครับ <coughs> บัดที่นี่เฮามาเอาแถวที่สี่ครับ มีเลมีฟา มีใส่สายเป่าครับ <coughs> มีเลมีฟา เลใส่สายสองนะครับ สาย มีเลมีฟา <coughs> ประโยคต่อไป ล่าครับอันนี้ลงมาล่า ขึ้นไปหา ที่ตัวเทิงครับ ที่เสียงต่ำครับ อันนี้เป็นที่เสียงกลาง นี่ตัวนี้ มีเลมีฟา ลา ที เลฟาเลมี เอาไหมครับ <coughs> มีเลมีฟา ลาทีเลฟาเลมี <coughs> เอาแถวที่สี่นี่ มีเลมีฟาสามเทียครับ ซ้อมนะครับซ้อมมือ ครับมีเลมีฟามีเลมีฟา ต่อไป จากสามเทียครับลาทีเลฟาเลมี มันสิไขว้มือกันครับลา เล ลาทีเลฟาเลมี เลทีเลทีลา เล ลาทีเลฟาเลมี ต่อกันมันสิเป็น ครับ <coughs> ตัวโน้ตผมสิเอาไว้ แสดงความคิดเห็น อันนี้เป็นลำเพลินของคุณพ่อปรมาจารย์บุญมานะครับ เป็นลำเพลินทางสุดสะแนนครับ ค่อยๆฝึกเอาครับ ฝึกเฮาบ่ได้คิดหยังหลายดอกครับคิดว่าเฮาได้ออกกำลังกายมือครับที่ต่างเรียนรู้ไปนำกัน อันนี้บ่แม่นเป็นการสอนนะครับ ผมก็ฝึกคือกันครับส่วนพี่น้องมาฝึกเป็นเพื่อนร่วมทางร่วมฝึกนำกัน ครับ อย่าลืมด้วยครับคันเฮ็ดวิดีโอให้ช้าลงก็แตะหน้าจอแล้วก็สัญลักษณ์คือไอ้หัวน็อตแล้วก็เข้ามาแตะความเร็วในการเล่นเบิ่งช้าลงก็ได้ครับ ครับขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาพ้อกันต่อไปคลิปที่ 2 อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ โชคดีครับ